ครับตัวเล็กนะตัวเล็กนะปล่อยนะน้องนะน้องนะ น้องงามามามาผมกินกระดี่ต้อมวิปนะจำไว้นะอย่าไปกินมัน ครับผมวันนี้ก็ ไป ตกปลากระสูบอีกวันนะครับผม วันนี้ มากับโปรโอมนะครับ ว่าโปรโอม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหม ไม่กัดวะ อุ้ยหลุด ได้แล้วเอาแล้วเอาหลุด มาแล้ว มาแล้วตัวแรกครับ
ผมว่าลอย
เอาให้ลอย มาแล้วครับตัวแรกครับกับกระดี่ต้อมวิปครับยามเย็นนะครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว นี่ครับกระดี่ต้อมวิป15 กรัมนะครับตกกระสูบยามเย็นสวยๆ ป้าอะไรขึ้นข้างนอก นี่ไงโอม มาแล้วครับ กระดี่ต้อมวิปครับ ตัวที่สองครับ ต่อปะล่ะต่อปะล่ะต่อปะล่ะ ต่อปะล่ะเนี่ยต่อปะล่ะ นี่ครับ
นี่ไงนี่
มานี่ไงนี่ไงต้อมวิปสีเขียวครับนี่สีทองกับสีเขียวครับ
พูดตัวนี้ตัวใหญ่เลย
เอ้ยใช่ไหม เอ้ย อย่าลอกกันดิ ดูครับกินที2ตัวติดๆครับกับกระดี่ต้อมวิป15 กรัมครับ เอ้ยเอ้ย เยอะมา เยอะมา ติดต่ออยู่เปล่ามันพันต่อเปล่า ตึงไว้ตึงไว้ กับ Bison S2 62นะครับ อยู่เปล่า พันต่อเปล่า ฮะตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนช่วย หยุดอยาก ตึงไว้ค่อยๆงัดออกมา ค่อยงัดออกมา ไม่ต้องงัดแรงค่อยๆจูงมันออกมา สีหน้าโปรโอมครับ พันไม่กี่รอบ ผ่าน3 รอบแล้วมั้งขนาดนี้ ไหน
อันนี้น่าจะเขา
โอ้ยนี่ไงโอ้โหยายเอา เกี่ยวข้างมาครับจับไว้จับไว้เดี๋ยวสวิงสวิงสวิง ครับสำหรับนี่ครับชมหน้าโปรโอมครับกับกระดี่ต้อมวิบสีเขียว ตัวใหญ่ครับตัวนี้ มีโลครึ่งนะครับ มีโลครึ่งนะครับ เกี่ยวข้างครับเกี่ยวข้างนี่ครับดูครับนี่ครับ
ไม่ได้ตกนะมันเกี่ยว
เอ้ยกระดี่ต้อมวิปสีเขียวเนี่ยนะครับนี่ เกี่ยวมาเลยนี่อ่ะหลุดง่ายได้ครับ ให้ดูสีเขียวนะ สีเขียวสวยๆนะ นี่ครับต้อมวิป15 กรัม ดูเหยื่อ โอ้ยเดี๋ยวหลุด โอ้โหหลุดอีกแล้ว อะไร ทำไม่วิ่งจะ ต่อ หลุดไป5 ตัวแล้วนะครับตอนนี้ บ้า หลุดดิ ออกมา โอ้ย ลากมาครับ62 62งัดมันๆเลยครับ62โอ้หลุดอีกแล้ว เอ้ยโอมพาย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว บ้าไปแล้ว หลุดเละเทะ เออ มานี่ มาอีกตัว กระดี่ต้อมวิปไปสั่น S2 62ครับ หลุดแบบหลุดไปเยอะมากครับหลุดไป7ตัวแล้วครับเนี่ย โอ้มันเรือไปดิ ติดเอาเรือไปเรือไป ติดแล้ว ติดแล้ว ตะขัดแน่ๆเลยตรงนี้มีตะขัดอยู่ เบรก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  ปลาอยู่ปะ ไปแล้ว โอ้โหว่ายตามมาไม่กัด เอาละ อีกแล้วครับโอมครับ ระวังต่อต้นนี้นะระวังต่อต้นนี้นะ ตีกดครับกดครับ ปลากระสูบนะไม่ใช่ปลากดกดอยู่ได้ นั่น สีเขียวสีเขียว มองไม่เห็นปลา ต้องมีสีเขียวอีกแล้วครับ โอ้สีเขียวสะใจ โอมจัดไป ตีได้ปะล่ะ มาอม มาตัวครับแต่ว่าไม่มีครับไม่มีตัว ไม่มีตัวไม่มีตัว วิบครับ ใหญ่ด้วย ขาวหัวแดงครับ โอ้เต็มปาก เต็มคำ เต็มปากเต็มคำนะครับ เต็มตอเหมือนกัน หลุดครับหลุดพอดีนะครับ ต้อมวิป5 กรัมนะครับ สวยครับกระสูบ เหยื่อสวยๆ
ไม่ต้องแบบ
แจ๊บ มาครับ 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 ตัวนี้ขาวหัวแดงนะครับ ไปเลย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 ทำจัดการได้ โอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับให้เล่นก่อน นู่นขึ้นครับหลังต่อหลังต่อหลังต่อ นี่ไซส์ใหญ่ครับต้อมวิปอีกแล้ว ตีกินตีกินนะครับเนี่ย คือถ้ามีตัวยังไงก็โดนครับ หลุดไป ผมคนเดียววันนี้หลุดไป8 ตัวละโอมหลุดไปตัวใช่ไหมตัว2 ตัว ตัวหนึ่ง2 ตัวหลุดไป10 ตัว บ้าไปแล้ว ให้มันเหนื่อย ช้าแต่ชัวร์ครับ นี่ให้ดู นี่ กระดี่ต้อมวิปสีขาวนะครับ นี่ครับ ขาวสีขาว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว กระดี่ต้อมวิปครับ ดูครับดู
ไม่ตายแล้วค่ะ
<laughs> ดีเลย เต็มปากเต็มคำนะครับกระดี่ต้อมวิป15 กรัมสีขาวครับกินทุกสีนะครับผมขอให้มีตัวนะ นี่ครับผลงานข้างล่าง 7-8 ตัวนะครับ ไม้ต่อไม้ครับฝากไว้ด้วย กินทุกทางอ่ะโอม <laughs> โอมโอมโอมเดินมาเดินมาเดินมาเรียบร้อย มาอีกตัวนะครับ แบบไม้ต่อไม้นะครับนี่ตี
เนี่ยติ
ปลาป่ะ ฮะ
ใช่ปะ
เดี๋ยว
อุ้ยน้ำเสียแตก
แยกขา กินเนี่ย อะไรวะ หลุดยัง ไม่พายไปละ ไม่พายไปละ โอม ยังฮอตเลย มาอีกแล้วครับ เอาดิ หลุดลงเรือพอดีนะครับ ตีไปเหรอ ตีก็ได้ โอ้ยนะหาว่าทางนี้ไม่กินเดี๋ยวน้อยใจ เอาดิเอาดิโอมเอาดิ เอาก็เอาดิ ก็เอาดิครับ ก็เอาดิครับ เอาหมดแล้ว โต กดนี้เสร็จไปแล้วนะนู่น อยู่ไหน มันยั่วมันยั่ว